สวัสดีครับนักเรียน เราได้ทำแบบฝึกหัดทบทวนทักษะแล้วก็เพิ่มทักษะการคิดไปแล้วในส่วนของการสร้างมุมนะครับ ไม่ยาก ถ้านักเรียนทำบ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ทำบ่อยๆ ก็จะสร้างได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับ เรื่องสุดท้ายที่เราจะมา พูดคุยกันในส่วนของเรื่องพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับ ก็คือเรื่องเส้นขนาน ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีตัวอย่างของเส้นขนานมากมายนะครับ ใครไม่รู้จักเส้นขนานบ้าง เส้นขนาน ก็มีลักษณะเป็น2เส้นที่ขนานกัน นะครับ ไปตลอดระยะห่างเท่ากันเสมอในส่วนเส้นขนานนะครับ ถ้าใครบอกว่าความรักของเราเป็นเส้นขนาน แปลว่าชีวิตนี้เราจะเจอกันไหม ไม่เจอแน่นอนนะครับ ความรักของเราต้องเป็นเส้นตรงที่ตัดกัน เพราะเราถึงจะเจอกันนะครับ รางรถไฟ ใครเคยไปที่กรุงเทพก็จะเห็นรถไฟฟ้า หรือใครที่อยู่จังหวัดที่ มีรถไฟนะครับ รางรถไฟ จะเป็นรางเหล็กที่เป็นเส้นขนานนะครับ ขอบกระดานดำกรอบประตูหน้าต่างนะครับสองเส้นนี้จะขนานกัน มาดูว่าเส้นขนานมีลักษณะอย่างไร นิยามของเส้นขนานเขาบอกว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้วทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนักเรียนมาดูรูปนะครับ เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD เป็นเส้นตรงคู่หนึ่ง ทีนี้มีเส้นตรง XY หนึ่งเส้นมาตัด2เส้นนี้พอดีเลยนะครับมาตัดเส้น AB กับ CD เนี่ย แล้วปรากฏว่าทำให้มุมสีแดงนะที่เป็นรอยขีดนะครับเท่ากัน ถ้าสามารถแสดงว่ามุม2มุมนี้เท่ากันปุ๊บ ก็จะทำให้ เส้น2เส้นนี้ขนานกัน นั้นในบทนี้เราก็จะมาสร้างเส้นขนานนะครับสร้างเส้นขนานซึ่งสร้างไม่ยากเราก็มีหน้าที่ที่จะสร้าง มุมแย้งให้มีขนาดเท่ากันเท่านั้นเองนะครับมาดูนะครับ หัวข้อที่2นะครับในส่วนของการสร้างรูปแบบคณิตอย่างง่ายข้อ2การสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดจุดหนึ่ง และขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ มาดูนะครับมีเส้นตรง AB นะ มีจุด P นะ เขาบอกว่า จงสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุด P และให้ขนานกับ AB ด้วย มาดูนะโจทย์กำหนดจุด P มาจุดข้างนอกและก็กำหนดเส้นตรง AB มาเราจะสร้างเส้นขนานจำได้ไหมว่าเส้นขนานเนี่ยมุมแย้งต้องมีขนาดอะไรกันครับ เท่ากันมาดูนะครับ วิธีแรกก็คือ1เลือกจุดใดจุดหนึ่งบน AB นะครูเลือกตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่าจุด Q กำหนดจุด Q นะครับเป็นจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรง AB นั้น เราลาก PQ เลยนะครับ สเต็ปแรกก็คือลากส่วนของเส้นตรง PQ ก่อน พอลากส่วนเส้นตรง PQ ปุ๊บ ก็จะเกิดมุมอะไร มุม PQB นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างมุมนี้เห็นไหม เราจะสร้างมุมตรงนี้นะครับให้เท่ากับมุมตรงนี้ซึ่งเขาเป็นมุมแย้ง สร้างเสร็จแล้วก็ลากเส้นส่วนลากเส้นตรงให้ผ่านจุด P นะตามระดับของมุมนี้เราก็จะได้เส้นขนานทันทีมาดูนะครับ เราจะสร้างมุม CPQ ให้มีขนาดเท่ากับ PQB นะซึ่งมีลักษณะ ตรงตาม นิยามเส้นขนานคือเป็นมุมแย้งใช้วงเวียนนะครับ เราจะสร้างมุมแย้งให้เท่ากัน ให้จุด Q เป็นจุดศูนย์กลางนะครับกลางรัศมีพอสมควรนะครับ นักเรียนเขียนส่วนโค้งตัด เราไม่หัววงเวียนนะครับ เราก็ต้องไปใช้จุด P แล้วล่ะ เพราะเขาจะเป็นมุมที่เท่ากันนั้น วงเวียนที่ กลางก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ เขียนส่วนโค้งตัด ได้ส่วนโค้งสีแดงทั้งสองแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ให้ วงเวียนกลางเท่ากับ เนี่ยนะครับส่วนโค้งเนี่ยที่เป็นมุมเนี่ยนะครับถ้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจเราก็จะตั้งชื่อว่าส่วนโค้งอะไร ส่วนโค้ง MN กลางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับส่วนโค้ง หาให้มีขนาดเท่ากับระยะ MN นะครับระยะ MN ระยะ MN พอดีหรือยังนะยังไม่พอดีนะครับขยับลงหน่อยนึง ขยับนะครับ พอดีแล้วนะครับเขียนส่วนโค้งนะครับ MN ก็กลางเท่ากับมุม PQB พอดี จากนั้นเราก็ให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จุดตัดเนี่ย สมมุติเราตั้งชื่อให้เป็นอะไร อย่าลืมตั้งชื่อก่อนนะครับทำ O นะครับ เขียนส่วนโค้งตัดเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ดูวงเวียนดูวงเวียนนะครับตรงนี้มีขนาดเท่ากับตรงนี้ แปลว่ามุมสองมุมนี้มีขนาดอะไรกันครับเท่ากันนะมีมุมแย้งเท่ากันแล้วสำเร็จแล้วนะครับพอมีมุมแย้งเท่ากันปุ๊บเราก็ลากนะครับ ลากเลยนะครับ จุดนี้ตั้งชื่อด้วยจุดตัดตรงนี้นะครับ จุด C เราก็จะลากเส้นตรงอะไรครับ ลากเส้นตรง CP นะครับ ตอนนี้คุณครูก็ก๊อปมาเลยนะครับแต่นักเรียนต้องลากนะครับลากเส้นตรง CP ลากเส้นตรง CP ผ่านจุด C นะครับก็จะได้เส้นตรง2เส้นนะครับเส้นตรงอะไรครับเส้นตรง CP ขนานกับเส้นตรง AB ตามต้องการโดยมีมุมแย้ง2มุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับตอบนะครับเราจะต้องตอบนะครับ จะได้ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CP ตาม ต้องการ ขนาด นะครับ จะได้ ส่วนของเส้นตรง AB ไม่ใช่ส่วนตรงนะครับเส้นตรง AB นะครับ เส้นตรง AB นะครับ เส้นตรง AB ต้องมีปลายเป็นลูกศรทั้งสองข้างนะครับ ขนานกับเส้นตรง C B นะครับตามต้องการนะครับ ก็ในส่วนของการสร้างเส้นขนานนะครับก็มีวิดีโอการสร้างแบบ ง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อน ซึ่งก็เราสามารถสร้างตามคุณครูได้นะครับหลักการนี้เราใช้วิธีการสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน ก็จะได้เส้นขนาน2เส้นที่ขนานกันและมีมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะครับผมสวัสดีครับ